พวกเราทำเกษตรนี่ผมอยากให้พวกเราเนี่ย ให้สังเกตสังกานิดหนึ่ง นะ เราไม่ใช่มักง่ายเราไปถามคนที่จะเอาเงินจากเรา ส่วนมากพอมันมีปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นมา พวกเราก็จะไปที่ร้านค้า เฮียเฮีย ตรงนี้มันมีปัญหาอะไร ผมยกตัวอย่างเช่นปลายใบไหม้ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วง ไม่ว่าจะเป็นลำไย ไม่ว่าจะเป็นลิ้นจี่ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียน หลายอย่างไม่ได้เกิดจากอาการขาดธาตุ แต่หลายอย่างเกิดจากอะไรรู้ไหมฮะ นะพวกเราชอบไปพ่น พ่นยา พอพ่นยาเสร็จมันเกาะใบ พอเกาะใบเสร็จปุ๊บ ใบมันหนักน้ำมันก็ถ่วงลงมา น้ำมันก็จะมารวมกันที่ปลายใบ นะฮะ แล้วในปลายใบอ่ะ ที่มันมีน้ำอยู่กรณีหนึ่งก็คือน้ำมันระเหยออกแล้วเสร็จแล้วตัวยาที่มันอยู่ในน้ำน่ะ มันก็แค่เข้มขึ้นเข้มขึ้นเรื่อยๆพอมันเข้มขึ้นเรื่อยๆมันก็ทำให้ปลายใบไหม้ หรือ พอแดดมันจ้า นะ น้ำเนี่ยมันก็จะเป็นตัวต้มปลายใบอ่ะ ให้ไหม้ หลายครั้งหลายเหตุผลเนี่ยที่ผมไปเดินเดินดูเนี่ยมันมาจากสาเหตุตรงนี้ มันไม่ได้มาจากสาเหตุที่ขาดแคลเซียม นะ ขาดแคลเซียมขาด โพแทสเซียมหรืออะไรเงี้ย แล้วพวกเราก็ประเคนเข้าไปประเคนเข้าไปประเคนเข้าไป ต้องเรียนรู้ฮะ อย่าใช้จำและถามอย่างเดียว ผมถึงสอนพวกเราว่าให้อ่านต้นไม้ให้เป็น ให้เหมือนเลี้ยงลูกทุกวันนี้เราเลี้ยงลูกเนี่ยสถาบันครอบครัวผมจะสอนเรื่องเลี้ยงลูก นะพ่อกับแม่เข้ามาในเมือง หาเงินหาเงินส่งกลับไปให้ลูกลูกให้ใครเลี้ยงให้ย่าเลี้ยงให้ยายเลี้ยงให้ตาเลี้ยงให้ปู่เลี้ยง ปู่ย่าตายายก็โอเคมีเงินมาก็ประเคน นะ ไม่เคยสั่งสอนหรอก ทุกวันนี้เห็นไหมฮะ งานบุญงานอะไรก็ช่างเด็กมันยกพวกตีกันอะไรกันเนี่ยนะ แล้วเสร็จแล้วพอมีปัญหามาก็พ่อแม่มันอยู่กรุงเทพก็มานั่งร้องไห้เออก็ เพราะอะไรเพราะไม่ได้รับการสั่งสอน พ่อแม่เข้าไม่ถึงจิตใจเด็กตายายปู่ย่าตายายญาติผู้ใหญ่ที่เลี้ยงมันอยู่ก็ปล่อยปละละเลย เปรียบเหมือนตอนนี้ ต้นไม้ที่พวกคุณเลี้ยงเลี้ยงกันอยู่ ปล่อยปละละเลย ไม่เห็นช่อดอกไม่เห็นผล กูไม่บำรุง กูก็ปล่อยกูก็กินกูก็เที่ยวกูก็ใช้ของมัน พอได้ราคาพอรู้ว่าราคามันดี ทุกคนวิ่งเข้าใส่ตูม นะ ซึ่งเมื่อต้นฤดูเนี่ยผมก็เคยพูดกับ สมาชิกหลายคนโดยเฉพาะกลุ่มผู้ปลูกผัก ผมบอกเฮ้ยพริกนะเตรียมปลูกได้แล้วนะ พอต่อไปนี้ราคาพริกมันจะขึ้น มิถุนากรกฎาสิงหา กันยาตุลาเนี่ยราคาพริกมันจะขึ้นอย่างนี้เลย นะ แต่ไม่ใช่เห็นพริกราคาขึ้นอย่างตอนนี้พริกราคาสมมติว่าพริกราคาพริกขี้หนูเนี่ยราคาสองร้อยบาทโอ้แห่กันปลูกใหญ่กว่ามันจะออกดอกธันวา น้ำเป็นฤดูที่พริกออกดอกออกผล พืชกันหมด นะแล้วเสร็จแล้วก็มานั่งบ่นว่าปลูกแล้วเนี่ยขายไม่ได้ราคาเลย นะ ขายไม่ได้ราคาเลย เราต้องรู้ว่าอะไรควรปลูกอะไรไม่ควรปลูกอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ นะ แล้วพริกถ้าจะไปสู้ราคา นะเราจะปลูกให้สู้ราคาเนี่ยหนึ่งเราต้องเตรียมพร้อมตั้งแต่พื้นที่ เพราะพริกไม่ชอบไม่ชอบน้ำท่วมขัง เห็นไหม พริกชอบแดดประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ยิ่งถ้าพริกขี้หนูเนี่ยถ้าเป็นพืชที่เป็นพริกเอ่อเป็นพริกที่ได้ปลูกร่วมร่มนะฮะ โตดีมาก นะ โตดีมาก นะครับเรื่องพวกนี้ นะ พวกเราต้องรู้จักทำเรื่องเกษตรปราณีตกันมั่ง นะ ไม่ใช่เห็นเขาทำอะไรทำตามทำแบบ พูดกันหยาบๆแบบเฮงซวยเลยล่ะ แล้วเสร็จแล้วพอมีปัญหามา อาจารย์ ก็ทำอย่างนี้แล้วทำไมมันอย่างนี้พอไปดูแปลงบอกโอ้กูเอ้ย หลายคนสมัยก่อนทางภาคเหนือเนี่ยผมเห็นเป็นอย่างนี้ แล้วก็โดนผมเอ็ดแบบไม่ไว้หน้าเลยล่ะ ผมบอกคุณทำงานอย่างนี้แล้วคุณอยากได้เงินแบบแบบเขาเนี่ย คุณไปดูพวกที่ทำทำแล้วรวยเนี่ยพวกนี้เขาจะจ้องตลอดเวลาเขาจะต้องระวังตลอดเวลาเขาจะอันนี้ตลอดเวลา เขาจะนะ แล้วเขาจะรู้ว่าตอนไหนเขาจะลง อยากรวยนะฮะ ต้อง ละเอียด อยากรวยต้องละเอียด อยากรวยต้องหมั่นศึกษาหาความรู้ต้องเก็บความรู้ นะ อย่างที่คุณเสริม เอาถ่ายรูปพริก ที่มันอยู่ใกล้ๆกับต้น เอ่อที่ปลูก ที่มันขึ้นเองอ่ะที่อยู่กับต้นไอ้ ปาล์มอ่ะ นะ ผมบอกนะอย่าไปตัดทิ้งนะ แล้วพยายามปลูกเยอะๆเพราะความหลากหลายทางชีวภาพอ่ะพวกคุณชอบทำทำพืชแบบเชิงเดี่ยวอ่ะ เรามองข้ามพริกอ่ะ เพราะเวลาคุณขายปาล์มคุณขายเป็นตัน แต่คุณจะขายปาล์มได้เดือนหนึ่งคุณเก็บกี่ครั้งคุณลองนึกดูแต่พริกเนี่ยคุณสามารถเก็บได้ ไล่เก็บกว่าจะเก็บหมดทั้งแปลงเนี่ยนะ คุณปลูกห่างๆอ่ะ ในแปลงของคุณอ่ะ กว่าคุณจะเนี่ยนะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดในบ้านเนี่ย มาจากตรงนี้ ส่วนเงินก้อนที่คุณจะไปซื้อรถซื้อซื้อที่ซื้อลงทุนทำอะไรเนี่ยคุณเอาเงินจากการขายปาล์ม นะ ผมถือว่าคุณเสริมเนี่ย เป็นคนที่ ไขว่คว้าแต่ว่าใจร้อน ยังไม่เข้าใจระบบอีกหลายเรื่อง นะผมถึงพูดถึงคุณเสริมบ่อยเพื่อจะเบรกคุณเสริมลงมาแล้วก็จะสร้างคุณเสริมให้เป็น พี อาร์ man หรือ หรืออารักขาพืชให้ได้ ใจเย็นๆใจเย็นๆแล้วก็แตกปัญหาของตัวเองให้ได้ หกต้นที่คุณลองอยู่อะนะ คุณต้องอ่านให้ออกว่าเอ้ย หกต้นเนี่ยต้นที่แข็งแรงที่สุดเนี่ยมันพัฒนาไหม ต้นที่แย่ที่สุดมันพัฒนาไหมแล้วมันพัฒนายังไง คุณต้องอ่านให้ออก ถ้าคุณอ่านออก คุณก็จะเข้าใจเรื่องที่ ผมพูดเรื่อง วิถี พี อาร์ เอ็ม โอเคนะครับ